บอกเลยแล้วกันนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้นะครับทุกคนก็ห้ามพลาดคลิปนี้แล้วกันนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะหรือว่ากดแชร์ต่อได้นะครับเนาะแต่ไม่อนุญาตนะครับเนาะให้ทุกคนเอาคลิปของพี่นะครับเนาะไปแบบว่าลงช่องตัวเองนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะให้ทุกคนนะครับเนาะกดแชร์ไปดีกว่านะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้ตั้งค่าดีนะครับก็กดแชร์ไปให้เพื่อนแล้วกันนะครับเนาะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่หน่อยแล้วกันนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งค่านะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นแบบไหนพี่นะครับเนาะก็คือหลายคนตกใจนะครับเนาะเดี๋ยวเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะพาตั้งแล้วกันนะครับเนาะก็คือหนึ่งเลยนะครับทั่วไปให้ใส่อยู่ที่สองร้อยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าตั้งค่าประมาณนี้นะครับก็คือจะดีจัดเลยนะครับเนาะตั้งแต่อัปเดตใหม่มานะครับถ้าตั้งแบบนี้นะครับก็ดีมากๆนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของกล้อง Red Dot นะครับสำหรับกล้อง Red Dot นะครับเนาะก็ให้เราใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเขาก็ตั้งประมาณนี้ก็ตั้งตามเขาเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกล้อง Red Dot ก็เป็นกล้องที่ติดมากับปืนตอนแรกนะครับเนาะเรียกได้ว่ากระโดดลงไปแล้วได้เลยนะครับเนาะนั่นแหละเรียกว่ากล้อง Red Dot นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับจะช่วยให้เรานะครับเนาะดึงหัวได้เหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับต่อมาเป็น scope คูณสองนะครับสำหรับ scope คูณสองนะครับเนาะก็ให้เราใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเนาะถ้าตั้งประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะครับเนาะหลุดจากกล้อง Red Dot ไปแล้วนะครับก็ scope คูณสองนะครับจะเข้ามาช่วยเรานะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะเมื่อ scope คูณสองเข้ามาช่วยเราก็ตั้งค่าประมาณนี้นะครับจะเข้าหัวโคตรดีนะครับเนาะต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะ scope คูณสี่นะครับสำหรับ scope คูณสี่นะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะให้ทุกคนตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะรับประกันนะครับว่าเจ็บหนักแน่นอนนะครับสำหรับฝั่งศัตรูนะครับเนาะเรียกได้ว่าเข้าหัวทุกเม็ดกันเลยนะครับเนาะก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากตั้งตามนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามกันได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าโคตรดีนะครับเนาะสำหรับตั้งค่านะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นลำกล้อง sniper นะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับให้ทุกคนตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับเล่น sniper ตั้งประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าเข้าหัวโคตรดีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับเนาะก็คือสำหรับมุมมองอิสระนะครับเนาะก็ให้ทุกคนตั้งประมาณนี้เลยนะครับเนาะอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าหนึ่งร้อยนะครับเนาะก็คือหกสิบนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับเนาะก็คือตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะอันนี้เป็นแค่ส่วนแรกนะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าการควบคุมพี่เอาของพี่ให้นะครับเนาะก็นี่